เรื่องนะวันดาเลือกตั้งปีเจ็ดศูนย์นี้กว่าป้าได้ตังค์เลยตีหม้อเตี๋ยวกันให้นุกตักตี เพราะนั้นกูไม่เลยกว่าป้าก็ร้อง ชีวิตนี้ไหวจ้าบ้านกันอย่าจ้าบ้านว่าอย่าอีบอสกันอย่าบอสนะเราแค่แล้วแต่ว่า กูยึดสักตีกว่าป้าเรื่องไอ้เตี๋ยวยิ่งนี่กว่าป้าเนี่ยใช่นี่เตมาอยู่วัดปล่อยเลยท่านอาจารย์ว่าใช่ลูกรบกับเมียครับ
ทะเลาะกับเมียเรื่องอะไรอะพี่เท่ง
เรื่องยิ่งครับ
เรื่องผู้หญิงนะคะ
ครับเนี่ยลูกมนุษย์เรา ที่เราเป็นจ้องจริงไอ้ลูกเนี่ยเรื่องผัวกับเรื่องเมียเรื่องยิ่งเรื่องใจเรื่องเงินอะไรแบบนี้ส่วนมากเลยที่ได้รบกันไอ้เนี่ยตัวปัจจัยปัญหามัน มึงรบไปได้ละกับเมียไม่รบเพื่อแม่ไม้แต่มึงเห็นเหมือนคนแต่กูป้าน เมียรู้แล้วยัดแม่มจับได้แล้ว
จับได้แล้วเหรอ
เออ
ที่มึงป้ามาที่อยู่เชียงรายนั้น
เออ
มันจับได้แล้ว
จับได้แล้วนะ ซึ่งการที่มันจับได้เมียจับได้เนี่ยมันทำเรือไปลงมันวิทย์เลยแก่แล้วแก่วิทย์ก็แล้ว ไม่ว่าแก่งแล้วเมียเตือนนะจะเรื่องจับกาจับพวกเนี่ยจะหมายเราเตือนก็จะรักกันพวกอะไรไปเองก็คือเป็นคนที่มีความสามารถรกเมียมันจะเอาหายดีใช่ไหมซึ่งไปเองงอกเนี่ยเมียอยู่เลยแต่ผมถือว่าการที่ว่าเมียล่วงจับได้นี่หมายความว่าเมียเตือนก็เก่งกันใช่ไหมในหนึ่งรายการนี่คือว่าผมว่าเด็ดเด็ดคอยให้คอยให้ คอยให้คอยให้กูว่าไอ้กว่าป้าเย็บไก่รอยเข้มอยู่นี่มึงคอยให้หลาน ใช่เมียมันตัวบอเลย เมียทุบเอา เออตัวบอกก็ไม่เตรียม
ดีถ้าทุบไม้แตกกันเลย
ตอนนี้ก็แอกก็จะ
เมียจับติดอย่าง
เออ
อ่ะไม่รอบขอบ ปันรื้อเลยแต่เมียจับติด ปอบที่บังกะโลว่าปอบที่น้อย
ไม่เล่นปอบในไล่ คือกูกับแม่ไม้ยันเจ็ดห้ากันนะมันก็เจ็ดมากูก็เจ็ดไป
ไม่ได้หวะ
เล่นเจ็ดกันนี้ มันก็เจ็ดมากูกูก็เจ็ดไปมันตามสระทุกจุกดิบกันนั้น
เจ็ดแต่ถึงว่าอย่าเจ็ด เจ็ดอันกาแควออก
ไปเด็กแรงกำกำตีๆผมเลยแล้วผมบอกได้ไกลเกลี่ยตรงนี้ผมเหลือไม้เต็นผมโบก็ได้แล้วผมลำบากเต็มที่ใช่ไหม คือหมายความว่าผมตอนนี้แต่แต่จอมุกมูตั้งแต่จอมุกมูตั้งแต่จากลำมูจากจากแต่จอมุกมูในพวกได้ผมเกลียดอย่าหัวอะไรแล้วแต่มูเนี่ยมันจอมุกอ่ะ หัวมันก็จอมุกเออมันรู้นะรู้นะมุกไว้ดุดเนี่ยตึงจอไม่ได้โอ้โห ผมแปลกแปลกปีมาอยู่วัดเราบ่ ตายแล้ว
แต่จึงมึงเล่นเจ็ดก็จึงเมียรู้
เออ มันปอบเม็ดแต่มันนานได้เม็ดว่าไปปอบกันแค่ไหนไปนอนกันแค่ไหน โอนเบียร์เต่าได้โรจัด กว่าป้ามัน แล้วคลิปที่กูเอากับปีนั้นก็มันใต้ไปกัน
แต่มึงอ่ะรู้ไหมว่ามันใต้คลิป
แล้วกูมั่งเรามันมันกูปิดตาแล้วก็มันได้เบลอแล่อยู่แล้ว มันก็